ครับก็สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นทัวร์ของคนจีน บริเวณลานพระรูปแล้วก็พระที่นั่งก็ถือว่าเป็นอีกจุดหมายหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมาตรงจุดนี้นะ ก็เห็นว่ามีการจอดรถอยู่จำนวนมากเหมือนกัน เดี๋ยวอีกสักครู่ ผมนัด ทางด้านไกด์เอาไว้นะฮะผู้นำเที่ยวคนไทยนี่แหละที่เขาบอกว่า หลังจาก